ถ้าท่านผู้ฟังเป็นผู้ติดตามประวัติชีวิต การประพฤติปฏิบัติธรรมของบรรดาพระป่ากรรมฐาน โดยเฉพาะพระอาจารย์ในสายธรรม ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตอย่างเช่น ประวัติหลวงปู่อ่อนยานสิริ หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่เทศเทศลังสรรค์ หลวงปู่ชอบฐานสโม หรือแม้กระทั่งประวัติการปฏิบัติธรรม ของหลวงปู่มหาบัว พระเถระกรรมฐานผู้ลือนามในยุคนี้เป็นต้น เชื่อว่าจะต้องคุ้นกับชื่อภูกระแตมาอย่างดี เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่ครูอาจารย์ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นพระเถระที่เลื่องชื่อลือนาม เป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลาย ทั้งในอดีตและปัจจุบันเคยไปพำนักพักอาศัยเพื่อเจริญธรรมบำเพ็ญภาวนาตามจริตวิสัยพระป่ากรรมฐาน มาแล้วแทบทุกรูปในช่วงชีวิตการธุดงค์เข้าป่าขึ้นภูอยู่ถ้ำแสวงหาโมกขธรรม ครูบาอาจารย์ท่านเหล่านั้นซึ่งมาบัดนี้ต่างยอมรับโดยทั่วไปว่าเป็นพระผู้ทรงญาณทรงอภิญญาแก่กล้าญาณสมาบัติ เป็นพระอริยเจ้าในระดับต่างๆนับตั้งแต่พระโสดาบันไปถึงพระอรหันต์ ตัดเพลิงกิเลสเผาตัณหาดับสิ้นแล้วจากจิตใจ ท่านเหล่านั้นต่างยอมรับในคติตรงกันว่า ภูกระแตเป็นสถานที่สัปปายะที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นถิ่นที่อยู่ของพญานาคผู้มีฤทธิ์ จำแฝงเร้นด้วยความลี้ลับอาถรรพ์ ที่ไม่อาจดูหมิ่นดูแคลน บุคคลทั้งหลายไม่ควรล่วงล้ำไปกระทำกิจอันไม่ควร และครั้งแรกที่ผู้เล่าเรื่องได้มีโอกาสเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศของแดนธรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของวัดภูกระแตประมาณกลางเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยคำแนะนำของคุณสุวรรณคำเขื่อนแก้ว ปฏิปทาธรรมอันควรเลื่อมใสของพระกรรมฐาน ที่บำเพ็ญตนอยู่ในป่าภูเขาสูง ซึ่งมีนามว่าหลวงปู่บุญนาค และเรื่องราวของภูกระแต ซึ่งได้พัฒนามาจากป่าเขาที่ครูบาอาจารย์เคยมาพำนักเพื่อฝึกจิตภาวนาให้เกิดเป็นวัดเป็นวา ในพระพุทธศาสนา เรื่องหนึ่งที่คุณสุวรรณประสบพบเห็นขนาดบวชเป็นพระอยู่ที่ภูกระแต เป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคบนภูกระแต สถานที่ตั้งวัดในปัจจุบัน ได้ยืนยันอย่างจริงจังว่า พญานาคที่วัดภูกระแตมีอยู่ถึงสองตนด้วยกัน คุณสุวรรณขนาดเป็นพระได้สร้างกุฏิอยู่บนเนินดินด้านหลังศาลาในปัจจุบัน ในสมัยนั้นมีความซุกซนอยู่บ้าง พออยู่ในวัยคะนอง ชอบเดินสำรวจบริเวณวัดอยู่เสมอๆ แล้ววันหนึ่งคุณสุวรรณ ก็เจอสิ่งประหลาดเข้า เป็นรูที่ขุดลึกลงไปในดิน มีอยู่ถึงสองรูด้วยกัน ระหว่างรูทั้งสองห่างกันประมาณหนึ่งฟุตเท่านั้น มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง กว้างประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้ว พอไปพบ ก็เกิดความสงสัยว่าเป็นรูอะไรกันแน่ จึงหาไม้มาแหย่เพื่อหยั่งความลึกดูว่ามันลึกแค่ไหนและเป็นรูอะไร แต่ก็ไม่สามารถจะหยั่งทราบความลึกได้ เพราะไม้ยาวแค่ไหนก็แหย่เข้าไปไม่เคยสุดถึงก้นรูสักครั้ง เห็นเป็นอย่างนั้น คุณสุวรรณซึ่งยังมีความซุกซนมากอยู่ จึงลงทุนไปซื้อปูนซีเมนต์มา ห้า กิโลกรัม ผสมปูนทรายเข้าด้วยกัน เทราดปิดรูทั้งสองนั้นเสียเลย โดยกล่าวถึงความรู้สึกในช่วงนั้นว่า เพียงต้องการรู้ว่าเป็นรูอะไร ถ้าปิดปากรูแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเท่านั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้คุณสุวรรณงนงันและประหลาดใจเป็นอย่างมาก พอเมื่อเอาปูนอุดทับรูดินทั้งสองแล้ว เช้าวันต่อมาก็มีรูเกิดขึ้นใหม่อีกสองรู ไม่ห่างจากรูเดิมเท่าใดนัก ขนาดกว้างและความห่างระยะรูไม่แตกต่างจากรูที่คุณสุวรรณทำการโบกปิดไปแล้ว และคราวนี้รูนั้นไม่ได้เกิดขึ้นบนดิน กลับเกิดขึ้นบนแผ่นหิน ไม่ลึกดิ่งตรงเช่นรูแรก คุณสุวรรณจึงนำความที่ตนพบจากรูทั้งสอง นั้นไปเล่าให้หลวงพ่อบุญนาคผู้เป็นอาจารย์ฟัง ท่านให้ข้อสังเกตว่า สิ่งที่ท่านทำไปแล้ว ก็ขอให้แล้วไปแล้วกัน ต่อไปนี้อย่าไปทำไปรบกวนเขาอีก เพราะนั่นไม่ใช่รูดินรูหินธรรมดา แต่เป็นรูของพญานาคที่จะนำสู่เมืองบาดาล พอเห็นลูกศิษย์ทำหน้างงงัง หลวงปู่จึงให้ข้อสังเกตแก่คุณสุวรรณไว้ว่า ถ้าไม่เชื่อว่ารูนั้นเป็นรูของพญานาค ก็ให้เฝ้าสังเกตดู วันดีคืนดีเขาจะมาปรากฏให้เห็น โดยเฉพาะในวันพระสิบห้าค่ำ วันทำสมณะ วันสำคัญทางศาสนา ให้คอยสังเกตดูเอาก็แล้วกัน คุณสุวรรณได้กลับไปสังเกตเฝ้าดูรูทั้งสอง ตามที่หลวงปู่บุญนาคได้แนะนำ แล้วก็ได้รู้ได้เห็น สิ่งที่ตนต้องการรู้ต้องการเห็น ในวันหนึ่งซึ่งเป็นวันพระใหญ่ เหตุนั้นเกิดขึ้นในยามเช้า สิ่งที่คุณสุวรรณได้เห็นในวันนั้น เป็นงูใหญ่สองตัว มีหงอนแดงบนหัว มากอดลัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่บนลานดินหิน ไม่ห่างจากรูที่เคยพบเห็นครั้งก่อนเท่าใดนัก และคุณสุวรรณก็ต้องแปลกประหลาดใจ และตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าดวงตา และหงอนบนหัว และเกล็ดที่เป็นสีเขียวแดงมรกต ทำให้คุณสุวรรณเกิดความกลัว ปนความเคารพศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก และเมื่อนำสิ่งที่เห็นไปบอกเล่าต่อหลวงปู่บุญนาค ท่านจึงยืนยันว่า นั่นแหละ คือพญานาคจากเมืองบาดาล ไม่ใช่งูใหญ่ธรรมดา เห็นแล้วก็อย่าไปรบกวนเขา ปล่อยให้เขาเป็นอยู่ตามธรรมชาติของเขา ถ้าเราไม่ไปยุ่งไปรังแกเขา เขาก็จะไม่ทำร้ายใครหรอก สิ่งที่หลวงปู่ท่านบอกนั้นเป็นความจริง เพราะไม่ปรากฏว่ามีใครเคยได้รับอันตรายจากพญานาค หรือพญางูทั้งสองนั้นเลย เขาไม่เคยไปทำร้ายใครเลย นั่นเป็นคำบอกเล่าจากคุณสุวรรณ ซึ่งยืนยันว่าได้เคยเห็นพญานาคทั้งคู่บนภูกระแตมาแล้วหลายครั้งหลายหน คุณสุวรรณยังได้เล่าให้ฟังอีกว่า จากที่ตนเฝ้าคอยสังเกตว่า รูพญานาคทั้งสอง ตามที่หลวงปู่บุญนาคท่านแนะนำ ไม่เพียงแต่จะทำให้ได้พบเห็นพญานาคตัวจริงเท่านั้น ยังพบเห็นสิ่งอันน่าพิศวงอย่างอื่นเข้าอีกด้วย ความประหลาดนั้นเกิดจากในวันพระใหญ่ที่มีพญานาคขึ้นมาหยอกล้อกันนั้น ในตอนค่ำคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีแสงประหลาดสีขาวนวลเย็นตา พวยพุ่งขึ้นมาจากรูพญานาคทั้งสอง ทำให้บริเวณป่าในเขตวัดภูกระแต แถบนั้นสว่างไสวโชติช่วงเป็นรัศมีบริเวณกว้าง ปรากฏการณ์พิศวงนี้ไม่ใช่จะมีแต่คุณสุวรรณและหลวงปู่บุญนาคเท่านั้น ที่เคยพบเคยเห็น พระเณรนักปฏิบัติที่เคยมาพักอยู่บนภูกระแตแห่งนี้ก็เคยเห็นมาแล้วหลายราย จนเป็นที่กล่าวขวัญถึงกันทั่วไป และได้นำความดังกล่าวไปปรึกษาต่อหลวงพ่อบุญนาคว่าแสงนั้นคืออะไร จึงได้รับคำอธิบายว่า นั่นเป็นแสงเงินแสงทองส่องสว่างขึ้นมาจากเมืองพญานาค เพราะใต้พื้นหินของภูกระแตแห่งนี้เป็นบ้านเมืองที่อยู่ของเขา ใต้ภูกระแตแห่งนี้จึงมากมีด้วยแก้วแหวนเงินทอง ทรัพย์สมบัติอันล้ำค่ามากมายมหาศาล ทำไมไม่ขุดขึ้นมาเอาเป็นทุนสร้างวัดล่ะครับ เป็นคำถามจากคุณสุวรรณต่อหลวงปู่บุญนาค หลวงปู่บุญนาคจึงตอบกลับไปว่า เคยคิดเหมือนกันว่าจะขุดขึ้นมาเพื่อสร้างวัดสร้างวา ให้เป็นปึกแผ่นเจริญขึ้น เป็นสีสง่าในพระพุทธศาสนาสืบไป แต่เขามาเข้านิมิตก่อน ที่จะลงมือทำ ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา แม้ขุดไปก็เหนื่อยเปล่า ถึงเวลาเมื่อใดเขาจะเปิดถ้ำเปิดเมืองให้ และผู้ที่จะเข้าไปเอาได้ ก็จะมีแต่ผู้เคยเป็นเจ้าของในทรัพย์สมบัตินี้เท่านั้น ผู้อื่นอย่าได้หวังเลย และนี่เป็นเรื่องราวของพญานาคคู่ที่วัดภูกระแตหรือที่ภูกระแต ที่ทางรายการพญานาคนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ และผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าตอนนี้ทางวัดได้เจริญทางวัตถุแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าเรื่องราวที่นำมาเสนอนี้เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างเก่าพอสมควร แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับ ว่าสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาค หรือเทวดาพรหมอินทร์ก็ตาม ท่านทั้งหลายที่เคยไปสัมผัสหรือไปกราบไหว้บูชา ก็จะได้รับผลบุญอานิสงส์อย่างยิ่ง และวันนี้รายการพญานาคก็ขอให้บุญบารมีนาคราช ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ มีความร่มเย็นในจิตในใจ คิดหวังสิ่งใดไม่ว่าการงาน หรือธุรกิจค้าขาย ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงประสบผลกำไร และประสบผลสำเร็จในชีวิตตลอดกาลและนานเทอญนะครับ วันนี้รายการพญานาคขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากๆนะครับ ที่ช่วยกดติดตามและช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปปาฏิหาริย์นาคราชในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ และวันนี้รายการพญานาคขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม